รองพื้นที่ลดอายุได้ ผิวโทรมคือทาตัวนี้ก็คือดูนอนพอเลย ตัวนี้นะคะคือทำใช้แล้วผิวสวยมากนะคะ ผิวที่ได้จะเป็นลุค glow กึ่ง matte ดังนั้นอ่ะไม่ต้องกลัวที่จะผิวมันเกินเลยค่ะ Lucia Baby Skin Foundation ตัวนี้นะคะ เขาเป็นรองพื้นที่ช่วยกันแดดด้วยนะคะ texture เขาจะเป็น liquid cream นะคะ ก็คือบางเบานะ ไม่หนักผิวแล้วก็ได้ลุคที่เป็นธรรมชาตินะคะ นี่นะคะคือเห็นปะ อันนี้คือ after นะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกับ before นะ คือจะเห็นได้เลยว่าผิวเขาสวยเลย นี่นะคะทำซูมผิวให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ว่าเขาไม่ตกร่องเลยนะ ผิวที่ได้นะคะจะมีความ glow แต่ว่าเขาจะไม่ matte เกินไปนะ ซึ่งตัวนี้คุมมัน 8-12 ชั่วโมงเลยค่ะ คือทำชอบที่เขาไม่ได้เป็นแค่รองพื้น แต่ว่าช่วยเรื่องบำรุงด้วยนะคะ ก็คือให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ชะลอการเกิดริ้วรอยนะ คือตัวนี้นะคะเขาไม่มี drop ระหว่างวันเลยค่ะรองพื้นนะคะเขาจะมีฟองน้ำรูปไข่มาด้วยหมายความว่าเวลาใช้ค่ะ ถ้าเกิดต้องการการปกปิดที่มันแบบแน่นอะไรเงี้ยก็คือใช้ฟองน้ำจะช่วยให้มันผิวมัน perfect มากขึ้น แต่ว่าไทม์จะเน้นงานผิวที่แบบธรรมชาติไม่ได้ออกไปงานอะไรเงี้ยก็จะใช้มือเลยนะคะ ก็คือปกปิดได้ดีอยู่นะ ที่ทำชอบค่ะคือเรื่องของ packaging นะ คือเขาเป็นหัวปั๊มสุญญากาศ ก็คือช่วยยืดอายุการใช้งานทำให้รองพื้นเขาอะไม่เปลี่ยนสีแล้วก็ไม่มีกลิ่น คือเขาคิดมาดีมากๆ Finish look นะคะก็คือ ผิวมีความสวยแต่ว่าไม่เหนอะเลยนะคะ แล้วก็ได้ลุค glow แต่ว่าไม่มัน อยากให้ไปลองกันดูนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วแบรนด์ไทยก็คือก็ปังเหมือนกันนะ